ถ้าเราไม่ท้อถอย เรามีความมั่นคง ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งเป็นพระรัตนตรัย เป็นที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะในชาตินี้แต่ในสังสารวัฏ ทุกคนในโลกนี้ค่ะ คิดโครงการสั้นๆ 5 ปี เอายาวหน่อยก็10 ปี ยาวหน่อยก็20 ปีทำไมไม่คิดถึงโครงการที่ไม่สิ้นสุดคือโครงการในสังสารวัฏ ทุกคนต้องจากโลกนี้ไปแน่ค่ะ และจะเอาสิ่งผิดๆไม่ถูกต้อง และก็ทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราจะไปที่ไหนคะ ก็ต้องไปสู่ที่ผิดใช่ไหมคะ นรกบ้าง เปรตบ้าง อสุรกายบ้าง สัตว์เดรัจฉานบ้าง เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นมิตรที่ดีเนี่ยค่ะ ต้องรู้ว่ามิตรคือผู้ที่หวังดี พร้อมที่จะทำประโยชน์เกื้อกูลนะคะ ไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัย นั่นคือมิตร เพราะฉะนั้นการที่เรากล่าวถึงพระธรรมวินัยเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อให้เข้าใจถูก เราเป็นมิตรหรือไม่ใช่มิตร หวังดีหรือเปล่า ที่จะให้เข้าใจ ให้ถูกต้อง ชีวิตสั้นมากค่ะ อาจจะเป็นแค่เย็นนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดนะคะกับตนเอง คือสิ่งใดผิดก็ทิ้งเสีย และสิ่งใดถูกก็ต้องรีบทำ หมายความว่าไม่รีรอนะคะ แต่ละหนึ่ง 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 โดยไม่คำนึงถึงว่าเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ แต่คนที่เป็นเพียงหนึ่งนั้นก็รอดพ้นจากความเห็นผิด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะกล่าวพระธรรมวินัยให้ใครได้เข้าใจถูกต้อง ให้เขาพ้นจากความเห็นผิด ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะคะ ในสังสารวัฏด้วย เพราะเมื่อมีความเห็นผิดในชาตินี้ ชาติต่อไปก็เห็นผิด แม้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ พวกที่สะสมความเห็นผิดก็ไม่ไปเฝ้า อย่างพวกเดรัจฉีเนี่ยค่ะ นับถือครูอาจารย์ที่ผิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับที่พระเชตวันเขาก็ไม่ไปเฝ้า ที่ไหนเขาก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นถ้าประมาทนะคะ แต่ละหนึ่งขณะที่เรารีรอและก็สะสมความเห็นผิด ไม่กล้าที่จะทำสิ่งที่ถูก เป็นโทษกับตนเอง และกับคนอื่นด้วย